ครับ สวัสดีครับ ก็มาแกะกล่องนะครับ เจ้าตัว TP-Link TL-MR หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็เป็น เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ สี่จี นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ก็กระจายสัญญาณเป็น Wi-Fi นะครับ ให้ เครื่องต่างๆได้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับ หรือว่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ครับ ในกล่องนะครับก็จะมี คู่มือนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็มาแกะกล่อง ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรนะครับ ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีคู่มือนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ คู่มือนะครับ มีหลายภาษาเลยนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เปิดให้ดูนะครับ มีหลายภาษานะครับ ครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบ ไฟนะครับ ครับ อันนี้ก็ เป็นสายแลนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัว เราเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นเราเตอร์ ใส่ซิม ของ TP-Link นะครับ TL-MR หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้เป็นที่เสียบซิมนะครับ เดี๋ยวมาเสียบซิมให้ดูกันนะครับ เป็นซิมนาโนนะครับ น่าจะเป็นซิมเล็กที่สุดเลยนะครับ ก็เสียบตรง ด้านท้ายเนี่ยนะครับ เสียบเสียบง่ายนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ อะแดปเตอร์แปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวก็เสียบสายนะครับ ใช้งานนะครับ ก็สายที่ให้มานะครับ ก็ยาว ประมาณหนึ่งนะครับ นะฮะก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงที่เสียบสายนะครับ ก็เสียบปุ๊บนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็รหัสก็จะอยู่ด้านท้ายเนี่ยนะครับ รหัสของเจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับ รหัสสามารถจะเปลี่ยน ทีหลังได้นะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมรอประมาณ ไม่ถึงนาทีนะครับ ให้สัญญาณมันมันเต็ม ให้ ไฟนะครับเต็มเกือบทุกดวงเลยนะครับ ไฟก็จะออกสีเขียวนะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ นะสัญญาณก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สัญญาณไฟนะครับจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ พอขึ้นสัญญาณไฟหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ไปที่ ตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ผมตั้งค่า Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะครับ ว่าความเร็วได้ประมาณนี้นะครับ ครับใครสนใจนะครับก็สามารถ ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ